You know the words you told me, love me till the day
I gotta convince myself I don't want it, even though I do.
ขอขอบคุณเพจผู้แปลเพจกีวีมังงะสบายๆด้วยนะคะจะแปะลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะ สู้ๆวันนี้เธอดูแปลกไปนะ <laughs> เพราะว่าฉันจัดการเรื่องของพ่อฉันได้แล้วไงล่ะเออใช่พ่อฉันบอกว่าเพื่อนฉันเป็นคนช่วย หรือว่าจะเป็นคุณลุงของเธอเหรออ้าวฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะแกล้งไม่รู้เรื่อง วู้ คุณลุงนี่เจ๋งไปเลยเขามีอำนาจขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <coughs> ถ้าไม่ใช่คุณลุงของเธอแล้วจะใครล่ะ ฉันมีคนรู้จักที่มีอำนาจขนาดนั้นเลยเหรอนี่ ไม่ต้องคิดแล้วนะ คิ้วเธอพันกันเป็นปมแล้วเนี่ยอ้าว เรื่องจบแล้วก็ดีแล้วพวกเราไปช้อปปิ้งกันดีกว่า ยินดีต้อนรับค่ะคุณผู้หญิง วันนี้ทางร้านเรามีคอลเลคชันใหม่ด้วยนะคะ เสื้อผ้าผู้ชายเดี๋ยวฉันจะซื้อให้ จงอยู่ดีนะ มีอะไรที่เหมาะกับลุคของเขาบ้างนี่ เออ ถ้าเขาสวมชุดนี้ต้องออกมาดูดีมากแน่ๆเลย ขอโทษนะคะ แบบนี้มีไซส์185ไหมคะ ตาถึงมากเลยค่ะคุณผู้หญิง ชุดนี้เป็นคอลเลคชันใหม่เลยค่ะ ขายดีที่สุดเลยด้วยในสต็อกเหลือแค่ชุดเดียวแล้วค่ะ งั้นเอาชุดนี้แล้วกันค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหยิบในสต็อกให้นะคะคุณผู้หญิง <coughs> เออลืมถามราคาเลย ไหนแอบดูหน่อยสิ ก็แค่สูทเองคงจะไม่ เท่าไหร่ หน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น 100,000 นี่มันเงินเดือนครึ่งปีของฉันเลยนะเนี่ยเสื้อผ้าของฉันเองยังซื้อไม่เกินหมื่นเลยด้วยซ้ำฉันจำเป็นต้องซื้อเสื้อผ้าที่ราคาสูงขนาดนี้ให้เขาเลยเหรอ สัน ตอนนี้เป็นยังไงบ้างยังปวดอยู่ไหม เขาดีกับฉันขนาดนี้ฉันก็ต้องทำดีกับเขาบ้างแหละถูกแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นสู้ๆมีความสุขขนาดนี้ดูเหมือนว่าเธอจะชอบผู้ชายคนนั้นมากๆเลย ได้เวลาฉันออกโรงแล้ว ว้ายเดี๋ยวก่อนค่ะ ใส่ถุงแล้วคิดตังเลยค่ะได้ค่ะสู้ๆทำไมเธอร้ายขนาดนี้ซื้อเสื้อตั้งแพงแถมยังรูดไว้อีกนะเนี่ย ถ้าเธอชอบเดี๋ยวฉันซื้อให้ก็ได้นะยังไงก็ยังมีตัวโชว์เหลืออีกหลายชุด ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันดูชุดอื่นดีกว่าเมื่อกี้ฉันเห็นว่าทางร้านมีโปรลด 30% บอกให้เขาลดให้เราด้วยนะใช่คุณคะช่วยลดราคา2ชุดนั้นให้หน่อยสิคะ ได้ค่ะเดี๋ยวทางเราลดให้ 50% นะคะเดี๋ยวจัดการให้เลยค่ะดีนะที่เจียซือกรุ๊ปเป็นบริษัทระดับโลก เป็นบริษัทระดับโลกสู้ๆจะได้ไม่รู้ว่าฉันเป็นคนช่วยเธอ ชุดนี้แพงมากเลยอ่ะสู้ๆเดือนหน้าฉันได้กินแกร็บแน่นอนเลย ไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวฉันกินเป็นเพื่อน เธอน่ารักที่สุดเลยฉันอยากเห็นจงอยู่ใส่ชุดนี้แล้วอ่ะ มีคนตามเหรอ เออ เดี๋ยวฉันตอบข้อความก่อนนะ เอหันหลังไปแอบคุยด้วยแล้วต้องมีเรื่องอะไรแล้วลงความในแน่นอน ถ้าแบบแอดอ่านติดๆขัดๆขอโทษด้วยนะคะพอดีว่า แอดไม่สบายแล้วขี้มูกมัน วันนี้มันก็เลยแบบ พูดยาก <laughs> เธอโดนส่งข้อความตามเหรอ ใช่ เขาบอกว่าจะมาช่วยเราถือของนะ ว้าย หวานมากเลยแม่ขอโทษค่ะอ่านผิด คนมีความรักอะเนอะ <laughs> รีบมาเลย รีบให้เขามาเดี๋ยวนี้เลยฉันยังไม่เคยเจอเขาเลยคืนนี้ให้เขาเป็นเจ้ามือเลี้ยงข้าวดีกว่าอย่าเลยเลิกแกล้งฉันได้แล้วยะ <coughs> ว้าวแม่เจ้าเธอเห็นหรือยัง เห็นแล้วเห็นแล้ว ผู้ชายเมื่อกี้หล่อมากเลยอะ จอกแจ๊ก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 หรือว่าจะเป็นดาราหน้าใหม่หรือเปล่านะ ไม่หรอกแต่เขาเป็นประธานบริษัท ใช่ปะอ๋อน่าจะคนนี้แหละพระเอก เธอเห็นหรือเปล่ามีผู้ชายหน้าตาโคตรดีมาร้านเราอะฉันเห็นแล้วหล่อละ มากๆเลยแถมยังเดินผ่านมาทางนี้ หล่อเนอะ ใครจะหล่อสู้คุณลุงเราได้อีกนะ โอ้โหหล่อมากสู้ฉิงสู้ฉิงเธอดูนั่นสิเขาเดินมาทางนี้ด้วยหรือว่าเขาจะเดินเข้ามาจีบเรานะ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว สู้สู้ เอ๊ะจงอยู่มาแล้วเหรอ เอ๊ะ เขาคือ จงอยู่ นี่คือเพื่อนสนิทของฉันเองเหลิงซีเหยว เอ้า นี่แอดลืมหรือว่าอะไร ไม่ใช่ว่าชื่อเหลิงซีเหยวเหรอ พอดีว่าช่วงนี้ขี้ลืมขี้ลืมสวัสดีครับผมชื่อเย่จงอยู่เป็นสามีของสู้ชิง โคตรโหด ทำอะไรเนอะฉันโกรธแล้วนะทำไมถึงมองคนอื่นแบบนั้นล่ะ สามีของสู้ชิงหล่อขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหเหมาะสมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกมากเย้สู้ๆของฉัน จากที่ฟังสู้ชิงเล่าฉันก็นึกว่าเขาเป็นพนักงานบริษัทหน้าตาธรรมดาธรรมดาสิ ไม่คิดเลยว่าเขาจะหน้าตาดีขนาดนี้ เธอกล้าหลอกฉันเหรอเลยบอกว่าเขาเป็นแค่พนักงานบริษัท ธรรมดาไงหล่อขนาดนี้เรียกว่าธรรมดาหรือยะ ทีแรกฉันไม่ได้คิดว่าเขาจะหล่อขนาดนี้แต่พอไปไปมามาก็รู้สึกว่าเขาหล่อมากเลย นี่เรียก ว่าไม่หล่อได้เหรอยะ เหยาเหยาฉันผิดไปแล้วแต่จากนี้ไปฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเยอะๆเธออย่าโกรธฉันเลยนะคืนนี้ฉันเลี้ยงข้าวเธอเองเธอกินตามสบายเลยฉันจะชดใช้ให้เธอเอง <laughs> ข้อเสนอดี งั้นฉันให้อภัยก็ได้ งั้นฉันจะกินจนเขาหมดตัวเลยเธออย่าร้องไห้แล้วกันเด็กดี วันนี้ฉันจะทำให้สู้สู้เสียหน้าไม่ได้ และบทเป็นคนถือของ คฤหาสน์เจียซื่อกรุ๊ป เฮ้อหิวจังเลย ถึงแม้ฉันบอกว่าจะกินจนเขาหมดตัวแต่เขาก็เป็นสามีของสู้สู้ฉันก็เลยต้องเกรงใจเธอบ้าง <coughs> ฉันกินน้อยเกินไปเลยหิวกลางดึกเลยนี่ต้องหาอะไรกินหน่อยดีกว่าไม่งั้นนอนไม่หลับแน่เวลาแบบนี้คุณลุงคงจะหลับฝันดีอยู่แน่ๆเลย อร่อยจังเลย ผีหลอก คุณลุงช่วยหนูด้วย คุณลุงเองเหรอ น่ากลัวกว่าผีอีกอะ คุณลุงทำอะไรอยู่เนี่ยจู่ๆก็โผล่มามืดๆหนูตกใจหมดเลย ลุงบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าห้ามกินอะไรหลัง2 ทุ่มนะ ดูสิ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วกินเยอะแบบนี้มันไม่ดีต่อสุขภาพนะ ทำไมถึงไม่เชื่อฟังที่ลุงพูดเลย นี่ฉันโตแล้วนะทำไมยังทำเหมือนฉันเป็นเด็กอยู่ได้ฉันรีบเปลี่ยนเรื่องดีกว่า น้อยใจ เออใช่ คุณลุงเป็นคนช่วยโม่จือกรุ๊ปใช่ไหมคะ ดีใจ แล้วลุงจะจัดการเรื่องหุ้นยังไงต่อล่ะคะ พูดถึงเรื่องนี้แล้วลุงก็แปลกใจอยู่ เรื่องโม่จือกรุ๊ปลุงยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย เอ็มไฮเฟิงหยุนก็จัดการตัดหน้าเรียบร้อยแล้ว ทำไมพวกเขาต้องช่วยบริษัทนี้ด้วยนะ ฮะ เอ็มไฮเฟิงหยุนเหรอ ทำไมถึงเป็นเอ็มไพเฟิงหยุนอีกแล้วล่ะ เรื่องกู้เจียนหนานคราวก่อนก็เอ็มไพเฟิงหยุนเป็นคนจัดการ แต่มันไม่ใช่เรื่องที่เธอจะต้องมาปวดหัวหรอกนะ เลิกคิดมากได้แล้ว รีบไปนอนได้แล้วไป คุณลุงคะ เจียซือกับเฟิงหยุนเป็น partner กันมานาน แล้วว่าคุณลุงก็น่าจะเคยเห็นหน้าของผู้บริหารฝั่งนั้นมาแล้วบ้างใช่ไหม อยากรู้อยากเห็น คุณลุงเล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าเขาเป็นยังไงขอร้องนะคะ แล้วหนูจะต้องทำยังไงถึงจะได้เจอเขาบ้างอะ คุณลุงบอกหนูหน่อยนะขอร้องนะคะ หนูอยากได้พาดเขา หนูอยากได้พาดเข้า หนูอยากได้พาดค่ะ หนูอยากได้พาดหัวเข่าใหญ่ๆบ้างอะนะคะอ้อนสุดแรง ยิ้ม โตขนาดนี้แล้วจัง โตขนาดนี้แล้วยังจะขี้อ่อนอีกนะ เดี๋ยวยังไม่กี่วันหลังจากนี้ลุงจะมีคุยโปรเจกต์กับเฟิ่งหยุน หลังจากนั้นถึงเวลานั้นก็มารอที่นั่นแล้วกัน แล้วก็ถือโอกาสสัมภาษณ์ซะเลยสิ หนูรักคุณลุงที่สุดเลย รักคุณลุงมากกว่าใครเลยนะ คุณลุงเก่งที่สุดเลย ลุงหลานคู่นี้จะต้องได้ ไม่พูดดีกว่า ในอนาคตอาจจะต้องได้กันแหละ ระวังหน่อยสิเธอไม่ใช่เด็กแล้วนะ แล้วก็เก็บขนมเข้าตู้เย็นเดี๋ยวนี้เลย หนูหิวขอกินหน่อยนะ เธอนี่นะ ไปรอที่ครัวแล้วกันเดี๋ยวลุงทำไข่เจียวให้กิน อุ๊ย กินไข่เจียวยังจะดีกว่ากินอาหารขยะพวกนี้ และจะซื้อมาทำไม เย้ขอบคุณค่ะคุณลุง คุณลุงนี่ปาก <laughs> คุณลุงนี่ปากร้ายแต่ใจดีจัง แผนการสำเร็จ แค่ฉันอ้อนนิดหน่อยเขาก็ไม่ปฏิเสธแล้วละ วันต่อมา ตายตายทำไมมันซวยขนาดนี้เนี่ย วันนี้อากาศก็ร้อน แถมรถก็ยังมาติดอีก ขอโทษนะเหยาเหยาครั้งนี้กวนจีซวน request เราสองคน หัวหน้าอันถึงได้ส่งพวกเรามา มันเป็นความผิดของฉันเอง ปืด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 ไม่หรอกฉันว่าหัวหน้าจะต้องจงใจแกล้งเราแน่นอน กวนจีซวนจะรู้ชื่อเราสองคนได้ยังไงล่ะ ก็จริงนะมีนักข่าวตั้งมากมายขนาดนั้น เขาคงไม่มีทางหาชื่อพวกเราได้เร็วขนาดนี้นะ เอ๋ไหนเธอบอกว่างานเริ่ม 11 โมงไม่ใช่เหรอในกลุ่มนักข่าวบอกว่าตอนนี้เริ่มงานแล้ว ฉันว่าพวกเราเดินไปดีกว่า มีดโกนของ อันนี้นี่ ใช่จริงๆนะคะผม มีดโกนของอันนี้นี่ใช้ดีจริงๆนะครับผม วันนี้เป็นงานโชว์ตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของอันนี้ และผมก็ได้รับเกียรติเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยครับ ชนะคุณกวนจือซวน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 กวนกวนหล่อจังเลยกวนจือซวนมองมาทางนี้หน่อยจ้าหลงเสน่ห์ไม่ไหวแล้ว งานแถลงข่าวเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ของอันนี้ ก่อนอื่นนะครับผมอยากจะบอกว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่นี้ใช้ดีมากจริงๆ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้ให้ทุกคนได้ดูเลยนะครับ หวังว่าคุณผู้ชายจะหาซื้อมาลองใช้กันดูนะครับ รับรองว่าคุณจะต้องติดใจ อย่างแน่นอนครับ คุณผู้หญิงจะซื้อฝากคุณพ่อบ้านหรือฝากแฟนก็ได้ครับ รับรองว่าพวกเขาจะชมคุณไม่ขาดปากกันเลยทีเดียว โอ้ งานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะเปิดโอกาสให้นักข่าวได้สัมภาษณ์คุณกวนจิ๋นซวนได้ตามสบายเลยค่ะ คุณกวนจิ๋นซวนครับ ผมได้ข่าวว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคุณโม่หลิงเอ๋อดูเหมือนว่าจะไม่ใช่แค่เพื่อนกัน คุณจะอธิบายเรื่องนี้ว่าอย่างไงครับ คุณกวนครับ แล้วข่าวเรื่องแฟนของคุณเมื่อคราวก่อนล่ะครับ ผู้หญิงที่คุณกอดนั่นมันคล้ายกับโม่หลิงเอ๋อมากเลย ไม่ทราบว่าพวกเราเดาถูกหรือเปล่าคะ เหมือนกันตรงไหนเขาผมแดงนะ ฉันตั้งใจบอกเวลาเย็นนักข่าวคนนั้นช้ากว่าเวลาจริงครึ่งชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเธอมาถึงเมื่อไร ฉันก็จะสามารถเห็นเธอได้ทันที ขอทางหน่อยได้ไหมคะ ดูเหมือนว่าทุกคนจะสนใจเรื่องความรักของผมจังเลยนะครับ จริงๆแล้วผมชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง แต่ว่าเธอไม่ได้อยู่ในวงการนี้หรอกครับ พระเจ้ากวนจือชวนยอมรับด้วยตัวเองเลยเหรอเนี่ย กวนจือชวนหมายความว่าตอนนี้คุณไม่โสดแล้วงั้นเหรอ หรือว่าเรื่องที่เขาเมาส์กันจะเป็นเรื่องจริง กวนจือชวนคุณบอกพวกเราหน่อยได้ไหมคะว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกัน ใครกันนะที่เป็นผู้หญิงโชคดีคนนั้น ตายแล้วพวกเราต้องรีบหน่อยแล้วแล้วดูเหมือนว่าจะเป็นข่าวใหญ่แล้วนะเนี่ย การที่ผมได้ชอบเธอ ในที่สุดก็ฝ่าฝูงชนเข้ามาได้ ถือว่าเป็นโชคดีของผมต่างหากครับ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ ส่วนคนที่ไม่มีใครเอาอย่างเราเราก็ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะ หมายถึงคนที่ไม่มีแฟน เอ้ย เปลี่ยนคำดีกว่า เดี๋ยวอาจจะเกิดอะไรมาได้ ส่วนคนที่ไม่มีแฟนอย่างเราเราก็นั่งเหงาอยู่บ้านเลยค่ะ เดี๋ยวนั่งอีกสักหน่อยพืชคงขึ้นตัวแน่เลย <laughs> แอดขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย